สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับน้อง Zhezhi ให้มากขึ้น หลังจากที่เราได้พูดคุยทำความรู้จักกับน้องไปบ้างแล้วผ่านเนื้อเรื่องหลัก วันนี้ไปรู้จักกับสาวแว่นคนนี้ให้มากขึ้นผ่านเควสตัวละครของน้องกันดีกว่าครับ กับผม NERQ ช่องที่จะพาทุกคนไปเนิร์ดกันเรื่องเกม ก่อนไปรับชมรับฟังกัน ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็แอบกระซิบนะครับว่าเนื้อเรื่องของน้องยาวมาก ผมน่าจะแบ่งเป็นสอง part นะครับผม ก่อนไปลุยกัน ผมขอแนะนำ Richman Shop Number one เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ ไลน์ Richman Shop ได้เลยนะครับ และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ Richman Shop เติมในเว็บ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้ มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ เรื่องราวของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สำนักงานความมั่นคง ซึ่งเป็นการพิจารณาคดีระหว่าง Zhezhi กับไปซือ ผู้อำนวยการชานหยุนอาร์ตเอ็กชแนนโดยคดีความนั้นเกี่ยวข้องกับการบังคับขู่เข็นให้จิตรกรคนหนึ่งที่ชื่อว่าหมิงหยานั้นคัดลอกงานศิลป์ของผู้อื่น ซึ่งระหว่างที่กำลังพิจารณาคดีอยู่นั้น ทาง Zhezhi ได้ส่งมอบหลักฐานเพิ่มเติมให้กับเจ้าหน้าที่ นั่นทำให้ไปซือมีท่าทีที่ไม่พอใจและลุกขึ้นให้การ โดยการกล่าวอ้างว่าในฐานะที่เขานั้นเป็นถึงผู้อำนวยการของฉางยุนอาร์ตเอ็กชแนนเขานั้นต้องร้องขอความเป็นธรรมให้กับองค์กร โดยข้อแรกเขาบอกว่าความถูกต้องของงานศิลป์นั้นไม่มีเกณฑ์วัดว่าอะไรผิดถูกและอีกข้อก็คือการกระทำของหมิงหยานนั้นเกิดจากความโลภและความหมกมุ่นของเธอเองไม่มีการครอบงำใดๆทั้งสิ้น ไปซือยังบอกว่าจุดยืนขององค์กรชานหยุนอาร์ตเอ็กชแนนนั้นคือการดำเนินการด้วยความสุจริตทั้งหมด แต่การกระทำที่ Zhezhi มายื่นฟ้องเขานั้นอาจจะมาจากการที่เธอเคยถูกปฏิเสธผลงานจากองค์กรมาก่อนก็ได้ จนทำให้เธอนั้นไม่พอใจและต้องการที่จะแก้แค้นแถมยังบอกอีกว่าเขานั้นต้องการที่จะฟ้อง Zhezhi กลับในข้อหาที่ทำให้เขาและองค์กรเสื่อมเสียชื่อเสียงและต้องออกมาขอโทษต่อหน้าสาธารณะด้วย เสียงอื้ออึงของผู้คนในห้องพิจารณาคดีทำให้ Zhezhi นั้นเกิดอาการประหม่าและเริ่มมีอาการอึกอักที่จะเริ่มให้การในฝั่งของเธอบ้าง เหล่านั้นที่นั่งอยู่ข้างๆ Zhezhi ก็ลุกขึ้นและขออนุญาตเจ้าหน้าที่ที่จะเป็นคนเริ่มให้การในฐานะพยานนั่นเอง โดยเรานั้นได้เริ่มเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เกิดเมื่อสามวันก่อน และเรานั้นได้เดินทางไปที่ไทเกอร์มาวเพื่อทำการหาเบาะแสเกี่ยวกับคดีจิตรกรลึกลับ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ประจำที่นั่น ได้เล่าให้เราฟังถึงนิทานพื้นบ้านในจินโจว โดยมันเกี่ยวข้องกับศิลปินลึกลับคนหนึ่ง ว่าภาพวาดของศิลปินลึกลับคนนี้นั้น มีชีวิตชีวาราวกับพู่กันแต่ละเส้นมีชีวิตเป็นของตัวเองอย่างใดอย่างนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนั้นยังบอกอีกว่า เมื่อไม่นานมานี้เธอได้รับรายงานเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว เดินเตร็ดเตร่อยู่บริเวณเหมืองแร่ตอนกลางคืน ซึ่งมีผู้คนมากมายเคยพบเห็นมันด้วย โดยผู้คนที่พบเห็นต่างพูดคล้ายๆกันว่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ดูคล้ายเหมือนภาพวาดในระยะไกล ซึ่งนั่นมันก็คล้ายกับนิทานพื้นบ้านของศิลปินลึกลับนั่นเอง แต่ด้วยที่ข่าวลือตอนนี้เริ่มแพร่สะพัดไปเรื่อยๆ จนเริ่มบานปลาย นี่เลยเป็นสาเหตุที่เจ้าหน้าที่คนนี้ติดต่อให้เรามาเพื่อช่วยตรวจสอบและจัดการเรื่องนี้ เมื่อเรารับทราบเรื่องราวคร่าวๆแล้ว เราจึงเดินทางออกไปหาเบาะแสเพิ่มเติมกับพยานที่เคยเห็นสัตว์ประหลาดตนนั้น ซึ่งพยานที่เราไปสอบถามก็ต่างพูดคล้ายๆกันว่า สัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นทาเซตดิสคอร์ดประเภทหนึ่ง แต่แปลกที่มันไม่ทำลายผู้คน แต่ข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ ทุกคนจะบอกว่าบริเวณที่พวกเขาพบเจอสัตว์ประหลาดตัวนั้น มักจะพบเงาของมนุษย์ด้วย แต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใคร แต่ที่แน่ๆ สัตว์ประหลาดตัวนี้จะปรากฏเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น หลังจากที่เราได้ข้อมูลที่ค่อนข้างเพียงพอแล้ว เราจึงมุ่งหน้าไปที่บริเวณที่เกิดเหตุ
おかしいな、誰もいない。さっきのは幻覚だったのかな。
よ、漂泊者さん。奇遇ですね。
ที่ตรงนั้นเราได้พบกับ Zhezhi ด้วย Zhezhi นั้นรีบขอโทษเราที่อยู่ๆเธอก็โผล่ขึ้นมาจนทำให้เราตกใจกลัว ทักทายกันเล็กน้อย แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรมากนัก Zhezhi ก็พูดถึงเรื่องศิลปินลึกลับในตำนานคนนั้น โดยเธอบอกกับเราว่าศิลปินลึกลับคนนี้มีตัวตนจริงๆ แต่ภาพวาดของเขานั้นต้องไม่มีทางที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนอย่างแน่นอนแต่สถานการณ์ตอนนี้แตกต่างออกไป เธอนั้นบอกว่าเธอไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มีใครอยู่เบื้องหลังไหม แต่เธอนั้นต้องหยุดการกระทำของพวกเขาเหล่านี้ให้ได้ เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ในอดีตซ้ำรอยอีก เอาจริงๆ เราที่ยืนฟังอยู่นั้นก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากนัก แต่ในเมื่อความตั้งใจของ Zhezhi และจุดประสงค์ที่เรามาที่นี่นั้นมีจุดร่วมกันอยู่ เราจึงเอ่ยปากที่จะช่วย Zhezhi ในการตามหาเบาะแสเรื่องนี้ไปด้วยกัน เรานั้นตัดสินใจที่จะตาม Zhezhi ไป โดยให้เธอนั้นเป็นคนนำ ซึ่ง Zhezhi ก็พาเรานั้นมาเจอกับพ่อค้าในเหมืองคนหนึ่งที่ชื่อว่าซื่อหลาง โดยซื่อหลางกับ Zhezhi นั้นดูรู้จักกันดีพอสมควร แถมยังพูดเกี่ยวกับนิสัยที่ขี้อายและไม่กล้าพูดของ Zhezhi ขึ้นมาด้วย จุดนี้ทำให้ Zhezhi นั้นคิดขึ้นได้ และทำใจกล้าพูดแนะนำตัวเองกับเราอีกครั้ง ว่าเธอนั้นชื่อ Zhezhi ยินดีที่ได้รู้จักและอยากเป็นเพื่อนกับเรา ซึ่งเรานั้นก็ได้แนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการอีกครั้งด้วยท่าทีที่เอ็นดูเธอ
織江、織江。どうした、織江君。
หลังจากพูดคุยกันสักพัก Zhezhi บอกกับซื่อหลางว่าที่เธอมาหาวันนี้ เพราะเธอนั้นมาหาเบาะแสเกี่ยวกับศิลปินลึกลับที่กำลังเป็นที่เลื่องลือกันอยู่ตอนนี้ ซื่อหลางเองก็ได้ยินข่าวคราวเรื่องนี้มาเหมือนกัน แต่ก็ยืนยันว่าตนนั้นไม่เคยเจอกับศิลปินคนนี้มาก่อน ซึ่งเรานั้นก็สงสัยว่าทำไมซื่อหลางถึงมั่นใจนักว่าตนเองไม่เคยพบเจอศิลปินคนนี้มาก่อนซื่อหลางเลยอธิบายว่าเขานั้นเป็นพ่อค้าที่ขายแร่ที่คอยจัดหาให้กับผู้ผลิตเม็ดสี และบางทีก็เป็นผู้แทนจำหน่ายด้วย ดังนั้นจิตรกรส่วนใหญ่ในจินโจวจึงมาหาเขาเพื่อซื้อเม็ดสีคุณภาพดีทั้งนั้น เรานั้นจึงได้ถามเกี่ยวกับคนที่มาซื้อเม็ดสีว่ามีคนที่ดูมีพิรุธอะไรบ้างไหม ซึ่งซื่อหลางก็ค่อยๆคิด แล้วก็บอกว่าเมื่อนานมาแล้วมีคนที่น่าสงสัยอยู่คนหนึ่ง โดยมาขอซื้อเศษแร่จำนวนมาก และเอาชนิดที่ถูกที่สุดแถมยังกำชับกับเขาว่าให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับด้วย แต่สุดท้ายคนพวกนี้ก็ย้อนกลับมาขโมยของของร้านเขา ซึ่งเขาก็ได้แจ้งกับตำรวจให้มาจัดการเรียบร้อยแล้ว เราจึงขอซื่อหลางตรวจสอบบันทึกการซื้อขายของร้านเกี่ยวกับคนที่มาซื้อที่น่าสงสัย ซึ่งก็มีการซื้อขายหลายรายการและหลายรอบด้วย โดยชื่อผู้ซื้อคนนั้นมีชื่อว่าหยินเฟิง หลังจากได้ข้อมูลเรื่องนี้เราก็เตรียมตัวที่จะไปหาเบาะแสถัดไปต่อ ซึ่งเราก็ได้บังเอิญเจอกับชีเซีย ซึ่งเธอกับทีมนั้นมาลาดตระเวนบริเวณนี้พอดี ชีเซียทักทาย Zhezhi และชื่นชมผลงานศิลป์ของเธอในงานมูลิตแฟร์ แถมยังชวนให้เธอนั้นไปที่สถานที่ทำงานของเธอด้วยกัน เพื่อทำความรู้จักกันเพิ่มเติม น้อง Zhezhi ผู้ปฏิเสธคนอื่นไม่เป็น ก็ตกปากรับคำชีเซียในทันที จนเรานั้นต้องออกโรงและอธิบายให้ชีเซียฟังว่า ตอนนี้เราและ Zhezhi กำลังตรวจสอบเรื่องศิลปินลึกลับที่เป็นข่าวช่วงนี้อยู่ อาจจะต้องเป็นโอกาสหน้า ซึ่งชีเซียก็เข้าใจดีและไม่ได้ว่าอะไร พูดคุยต่อกันนิดหน่อย ก็มีเสียงประหลาดเกิดขึ้น ทำให้ชีเซียนั้นรีบขอตัวที่จะไปตรวจสอบเหตุการณ์ โดยเรานั้นก็ตัดสินใจที่จะตามไปดูด้วย ซึ่งระหว่างที่กำลังเดินไปดูที่เกิดเหตุนั้น Zhezhi ก็พูดแบบอึกอัก ทั้งขอโทษและขอบคุณเราที่ช่วยพูดปฏิเสธชีเซียไป เพราะลำพังเธอเองคงจะไม่กล้าปฏิเสธ และก็จะทำให้การตามหาเบาะแสเรื่องนี้ไม่คืบหน้า ซึ่งเรานั้นก็รับรู้และเข้าใจเธอดี โดยเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ เราก็ได้เข้าไปสอบถามชีเซียกับนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งพวกเขาบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น มี Tacet Discord อาละวาดบริเวณนี้ โดยสันนิษฐานว่าพวกมันอาจถูกกระตุ้นจากความถี่ในภาพวาด เพราะในที่เกิดเหตุนั้นตรวจพบภาพวาดพร้อมผู้วาดภาพนั้นที่เค้นใช้พลังจนเกือบเกิด overclock แต่ตอนนี้อาการของเธอนั้นดีขึ้นแล้วหลังจากการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ชีเซียบอกว่าส่วนศิลปินคนนั้นอาการดูไม่ค่อยดีและหงุดหงิดใส่เธอเมื่อเธอไปถามถึงเหตุการณ์แต่ก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีเวลามากต้องรีบเคลียร์พื้นที่และควบคุมความเสียหายก่อนเราจึงขอชีเซียไปพูดคุยกับผู้บาดเจ็บดู ซึ่งเมื่อไปหาตรงที่ผู้บาดเจ็บอยู่ก็พบว่า ZHEZHI อยู่บริเวณนั้นก่อนหน้าแล้วและกำลังพูดคุยกับผู้บาดเจ็บคนนั้นอยู่ซึ่งผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าหมิงหยาน ZHEZHI บอกว่าเธอกับหมิงหยานเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันมาหมิงหยานไม่พูดอะไรมากนักพูดแต่ว่าเธอเจ็บแล้วก็เธอนั้นทำพลาดเองแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกเลย เรานั้นจึงแยกตัวไปสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ดูซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าพวกเขาเห็นหมิงหยานกำลังโบกพู่กันไปบนท้องฟ้าแล้วจู่ๆก็มีฝูงสัตว์ประหลาดโผล่ออกมาและเริ่มที่จะพุ่งหาผู้คนซึ่งพวกเขาก็ได้ยินแต่ก็ไม่ชัดว่าหมิงหยานนั้นกรีดร้องเหมือนกับจะสั่งให้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้หยุดอย่าทำแบบนี้แล้วก็เหมือนว่าเธอนั้นพูดว่าเธอทำสำเร็จแล้วอะไรประมาณนี้แหละ หลังจากรวบรวมเบาะแสเสร็จเราก็เดินกลับไปหา ZHEZHI และเล่าทุกอย่างให้เธอฟังโดยสรุปข้อมูลทั้งหมดว่าในภาพวาดของหมิงหยางนั้นเป็นภาพวาดเบลอๆซึ่งเป็นเส้นแบ่งระหว่างความเป็นจริงกับภาพลวงตาทำให้ใครก็ตามที่เห็นมันจะประสบกับการเห็นภาพหลอนซึ่งผู้เชี่ยวชาญระบุว่าภาพวาดนี้ถูกสร้างโดยพลังของศิลปินดังนั้นหมิงหยานส่งพลังของเธอเข้าสู่ภาพวาดสร้างจินตนาการขึ้นมาชั่วคราวทำให้ผู้คนที่เห็นความสามารถของเธอตกใจและแพร่ข่าวลือออกไปว่าเธอนั้นเป็นศิลปินลึกลับคนนั้นในตำนาน โดยเราได้พูดต่อว่าจริงๆตัวเรานั้นสัมผัสได้ถึงสิ่งแปลกๆที่เหมืองตั้งแต่เรานั้นได้เจอกันซึ่งเราก็พูดแบบตรงไปตรงมาว่าตอนแรกเราก็นึกว่ามาจาก ZHEZHI เองแต่มาลองคิดดูตอนนี้มันอาจจะเกิดจากความผันผวนของพลังของหมิงหยานก็เป็นได้ ZHEZHI ฟังที่เราสรุปกลับรู้สึกสงสัยในหลายจุดทั้งไม่เข้าใจว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้หมิงหยานนั้นต้องการวาดภาพที่อันตรายเช่นนี้เพราะเท่าที่เธอรู้จักหมิงหยานมาเธอไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวและทำลายผู้อื่น ZHEZHI เล่าว่าหมิงหยานนั้นเอาแต่บีบมือเธอเหมือนกับพยายามที่จะบอกอะไรเธอและอีกอย่างเธอค่อนข้างมั่นใจว่าหมิงหยานนั้นไม่มีพลัง ZHEZHI เลยคิดว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับตัวเธอเองหรือเปล่า ซึ่งจากสีหน้าและท่าทีของ ZHEZHI นั้นเราก็รู้ได้เลยว่า ZHEZHI ต้องการจะตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนลงไปจึงไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติมแต่บอกว่าเราจะช่วยเธอหาเบาะแสต่อไปเอง ซึ่งนั่นก็ทำให้ ZHEZHI ประหลาดใจเป็นอย่างมากแต่ก็ขอบคุณเรามากเช่นกันซึ่งเรานั้นมอบหมายให้คราวนี้ ZHEZHI เป็นคนนำพาเราไปหาเบาะแสตามที่เธอต้องการเลยซึ่ง ZHEZHI ก็คิดสักพักและตัดสินใจที่จะไปตรวจสอบที่สตูดิโอที่เธอเคยพบหมิงหยานที่นั่น ด้วยความที่คาดเดาว่าหมิงหยานนั้นจะทิ้งชิ้นงานและเบาะแสอะไรไว้บ้างแน่ๆเป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับครึ่งแรกของเนื้อเรื่องตัวละครน้อง ZHEZHI ดูแล้วเรื่องนี้มีอะไรซ่อนเร้นอยู่ที่รอให้เราค้นหาอยู่มากมายเลยแหละครับก็ฝากติดตามกันต่อ part หน้าด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ